อีกเรื่องหนึ่งอันนี้แรงงานต่างด้าวดีๆหวิดจะซวยเพราะว่ามันมีเหตุการณ์เนี่ยนะฮะผู้ชายคนหนึ่งโดนแทง
อา ค่ะ
แล้วเขาโบยไปยังพวกต่างด้าวว่าต่างด้าวเนี่ยแทงผัวเขา
อืม อืม
คุณผู้ชมดูภาพจุดเกิดเหตุก่อนนะฮะที่สมุทรปราการแล้วเรื่องนี้สุดท้ายนักข่าวกับตำรวจไปเค้น
ค่ะ
ใครเป็นคนแทงคุณกันแน่ดูภาพผู้ชายฮะอ่ะได้ไหมเปิดภาพหน่อย
อืม
ได้ไหมนี่ยันสักยังไงให้เข้านี่ฮะ ไหนเอากลับไปเมื่อกี้หน่อยเมื่อกี้หน่อยอันนี้มองไม่เห็นภาพนี่ ทะลุเลยนะฮะ
ค่ะ
โอ้ยตายแล้ว นี่อ๋อแต่มันไม่ได้ยันทั้งตัวนี่ใช่ไหม
ไม่ได้ยันทั้งตัวหลัง
มันมียันกับมังกร
ค่ะ
แสดงว่าขัดกันนะฮะเข้าใจว่ายันเสือกับมังกรคงตีกันก็เลยแบะเข้าแผ่นหลังเลยล่าสุดเนี่ยวันนี้จากการตรวจสอบเดี๋ยวไล่เรียงงี้ก่อนคนเจ็บคือใครนะเม
ค่ะ คนเจ็บเขาก็ไม่ได้บอกชื่อเป็นชายอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ
นี่แล้วประเด็นคืออย่างนี้เห็นภาพที่เขาเจ็บใช่ไหม
ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยคุณผู้ชมครับเขาอ้างบอกว่าเขานั่งกินเหล้าแล้วบังเอิญว่าแรงงานพม่าแทงปรากฏตำรวจไปเห็นเมียเนี่ยนั่งอยู่ข้างๆตำรวจกับทางผู้สื่อข่าวก็เลยไปถามบอกถามจริงนะใครเป็นคนทำคือถามผู้ชายผู้ชายก็ไม่กล้าตอบนะฮะจนกระทั่งไปเจอเมียของคนเจ็บยืนยิ้มแป้นอยู่ข้างๆก็เลยไปถามว่าใครทำเหรอ
อืม อืม อืม
เมียคนเจ็บก็อ้างบอกเนี่ยพวกพม่ามันกินเหล้ามันเหมือนทำร้ายผัวฉันสุดท้ายเจ๊เสื้อแดงก็ต้องยอมรับไม่ใช่พม่า
ค่ะ เออ
ฉันแทงเอง
มีเสียงตอนแรกที่เขาบอกว่าเนี่ยโดนคนพม่าแถวเนี้ยทำร้ายจนทางด้านสามีเขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บ
เหรอ เสียงของเมียใช่ป่ะเอาเสียงเมียช่วงแรกก่อนนะที่โบยความผิดไปให้พม่า
มีเสียงของเมียค่ะ อ่า
ไม่ไม่พี่
เข้าไปห้ามเขาหรือว่าไง
มาช่วยไง
ไปช่วย ช่วยห้าม
อืม
ก็เลยโดนถากไปหน่อยนึงใช่ไหม
ค่ะ ช่างมันเถอะ
เขามีปัญหาอะไรกันนะ
กินเหล้าพี่กินเหล้าก็กลางคุยกัน
อ่า เหมือนมีปากเสียงกัน
กูก็ใหญ่มึงก็ใหญ่อะไรเงี้ย
อ๋อ และไอ้คนก่อเหตุรู้ชื่อไหม
ไม่รู้อะค่ะไม่เคยรู้จักรู้จักแต่ชื่อเล่นเขา
ชื่ออะไรอ่ะ
ไอไอไอยอหรือไอยะ
นี่เนียนนะเนียนไหม
อืม
นี่รางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมต้องเป็นของป้าหลังจากนั้นป้ายอมรับใช่ไหมเมย์
คือผู้สื่อข่าวเห็นแผลที่หน้าผากบอกอ้าวป้า
เออตอนแรกบอกไอ้ยอไอ้ยอ
เออใช่บอกว่าอ้าวแล้วทำไมที่หน้าผากมีผงมีแผลอะไรด้วยล่ะมันเกิดอะไรขึ้นยังไงเค้นไปเค้นมาบอกเออไม่ใช่พม่าหรอกเพราะว่าก่อนหน้านี้มีชาวบ้านมาแอบกระซิบผู้สื่อข่าวบอกไม่ใช่พม่าหรอกเขาทะเลาะกัน
อ๋อ แล้วเยเมียก็เหมือนกับฉะกับผัว
เอากรรไกรไปแทงใช่
อ่ะฟังเสียงของ
ค่ะ
ตอนแรกบอกเยยอใช่ไหมตอนนี้เป็นป้ายักษ์เองเนี่ยนะฮะที่ทำอ่ะลองฟังดูหน่อยฮะ
ใช่ ค่ะ
ใครแทง
หนูนี่แหละแทงมัน
เออเราเราเราแทงก็คือแทงแล้วทำไมต้องโกหก
หนูป้องกันตัว
ตอนแรกว่าพมงพม่าแทง
ก็มันบอกว่ามันอยากจะทำแผลหนูก็เลย
อืม อ่านั่งกินเหล้าอยู่ด้วยกันแหละพูดก็คือ
อืม ไอ้นี่ไม่อยู่ไอ้นี่ไม่อยู่
อ่า
ผมอยู่นี่อยู่แล้ว
สรุปเรื่องผัวเมีย
ใช่
เออ
ทำหนูก่อนทำหนูก่อน
ลงอ่ะ
อ๋อ
เขาวิ่งออกมาเลือดออกมาเนาะ
เออ
ฮะอันนี้ผัวดีนะผัวพยายามจะบอกว่าเมียไม่ผิดล่าสุดวันนี้ณภัทรใช่ไหม
ค่ะ
ลงไปแล้วก็ไปเจอไม่รู้จะเรียกนามสมมุติอะไรเรียกป้ายักษ์ก็แล้วกันนะฮะเพราะเมื่อกี้ป้ายักษ์โบยไปที่ไอยอใช่ไหม
อืม ค่ะ
คราวนี้เราก็ไปเจอป้ายักษ์ใช่ไหม
อืม
ป้ายักษ์ว่ายังไงบ้าง
เรื่องของเรื่องสาเหตุมันมาจากขนมจีน
หัวป้ายักษ์ยัง
เขาบอกว่าสามีเนี่ยปากุญแจเข้ามาที่หน้าทำให้ทางด้านหน้าผากเขาเจ็บเนี่ยเมื่อกี้ที่เห็นตรงรอยตรงหน้าผากเนี่ยนะคะ
คือผมเมาใช่ป่ะ
เออคือน่าจะเมาแหละเพราะมีการดื่มกันก่อนหน้านี้ด้วยเนี่ยเมาแล้วก็มีปากเสียงกันเองอย่างที่เพื่อนบ้านบอกเนี่ยนะคะ แล้วคราวนี้เขาก็เลยโมโหของขึ้น ก็เลยเอามีดแทงไปเลยนะคะ ส่วนไอ้ที่กุเรื่องว่าเป็นพม่าเนี่ยก็คือตอนนั้นเนี่ย สามีเนี่ยไม่อยากเอาความกับตัวภรรยาก็เลยทำเรื่องโกหกทั้งหมด แต่ตอนนี้เนี่ยก็คือไม่ติดใจเอาความอะไรกันแล้วนะ แล้วเขาก็เลยย้อนถามนักข่าวของเราน้องเพลงนภัสบอกเนี่ยถ้าคุณนักข่าวเป็นฉันเนี่ยแล้วถ้าเกิดโดนผัว
เออ
ปากุญแจใส่หน้าเนี่ยคุณจะยอมอยู่เฉยไหมล่ะ เออเนี่ย
ก็เลยเหมือนถามณภัทร
ใช
นี่ฮะ
่ ค่ะ
ป้าลองเลือกณภัทรไปเป็นคู่ชีวิตดิณภัทรนิสัยดี
ค่ะ
แต่ณภัทรต้องถามณภัทรด้วยนะ <laughs> ว่าณภัทรจะดูแลไหมแต่สุดท้ายป้าถามณภัทรใช่ไหมถ้าเธอโดนแบบนี้เธอยอมไหม
เออ ใช่คุณจะยอมไหม
แต่ป้าโกหกตำรวจอ่ะอ่ะไหนฟังเสียงป้ายักษ์แกหน่อยฮะ
เออ
แค่ขนมจีนกระจาดเดียวนี่แหละมันถอยรถไม่ได้
อ่า
เออแล้วมันก็เอากุญแจมาขว้างฉันก็ทนไม่ไหวฉันก็มีดเสียบ
เทียบ
เออ
อ่าแล้วแล้วตอนนี้คุณคุณลุงเป็นไงบ้างครับ ตอนนี้
ยังมันนอนแล้วแหละมันไม่ตายหรอกมันก็พูดกันสองสามคำนั่นแหละแต่มันนอนแล้วมันคงถ้ามันติดใจมันคงไปแจ้งความนั่นแหละค่ะ
อืมแต่นี่ได้แจ้งไหมครับ
ไม่ได้แจ้ง
ไม่ได้แจ้ง
อ้าวเป็นคุณอะ
ครับ
แค่ขนมจีนกระจาดเดียวอะคุณเอาเอากุญแจมาขว้างหน้าผากฉันอะ
อ่า
เออ
ครับ
คุณสมควรอยู่เป็นคนไหมล่ะ
อ่าครับ
เสียบคุณตาย
ครับ
เออ
อ่าแล้วอย่างนี้
อยู่เพื่อ
อย่างนี้ได้
ไม่ได้รักกันไม่ได้อะไรกันเลย
อ่าก็คือยืนยันว่าตอนนี้ก็คือปกติแล้ว
ต่างคนต่างอยู่ค่ะ
อ่าต่างคนต่างอยู่เนาะ
อืมจงใจสิจงใจตายให้มันตายเลยอ่ะ
หรอ
อืม มันเตรียมกันพอพอมันแจ้งว่าจะทำแผลมันกลัวว่าเออใครใครจะมาทำร้ายเมียกลัวเมียน่ะโดนจับ
อืม
มันก็เลยแบบเออเตรียมกันเนาะพม่าแทงกูก็เลยบอกเออเออกูตอบกูตอบเขาก็ได้ว่าพม่ามาแทงมึงแต่ทั้งที่มือแทงอ่ะกูนี่แหละมือแทง
ครับ
นี่เขาเข้าใจหัวอกผู้หญิงกันนะเหมือนโดนทำร้ายก่อนใช่ไหม
เออ
ขนมจีนกระจาดเดียวอะโมโหปากุญแจใส่ฉันเห็นไหมท่า
กระจัดเดียว
acting นี่เต็มที่เลยนะฮะล่าสุดเนี่ยเพื่อนบ้านเขาก็บอกว่าทะเลาะกันบ่อยใช่ไหม
อืม
จนกระทั่งเจ้าของห้องก็ตักเตือนแล้วแต่ก็ไม่ฟังผัวเมียคู่นี้แต่อย่างน้อยก็จบลงตรงที่ทำให้รู้ว่าผัวก็ยังรักเมียนะเพราะไม่อยากให้เมียโดนจับเลยให้โกหกเจ้าหน้าที่เขาซะอ่ะประมาณนี้คุณผู้ชมครับเราจบเรื่องนี้ดีกว่า
อืม ถูก ค่ะ